อะไรนะ อะไรคะ มาคินก็อยากไปเนี่ย มารินดูสิ มารินดูน้องก็อยากไปเนี่ย ให้มาคินไปด้วยไหมคะ คินน้อย
แล้วก็น้ำมิวเอาไปเลยดีครับ น้ำเปล่า
น้ำเปล่าค่ะ
โอเคโอเค น้ำเปล่าโอเค แล้วก็ไม่เป็นไร
บ้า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  เจ็บแป๊บเจ็บแป๊บแป๊บเจ็บบ้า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  ขี่จักรยานปะไม่ใช่มีคนเมาอ่ะ เฮ้ยไหนลองสเต็ปบ้างไหมคะ